วันพระ มีชื่อเรียกอีกสองอย่างคือ หนึ่ง วันธรรมสวนะ หมายถึงเป็นวันฟังธรรมตามปกติ และสองวันอุโบสถ หมายถึงวันประชุมของพุทธศาสนิกชนเพื่อปฏิบัติกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา วันพระมีเดือนละสี่วันได้แก่ วันขึ้นแปดค่ำ วันขึ้นสิบห้าค่ำ วันแรมแปดค่ำ และวันแรมสิบห้าค่ำค่ะ ความเป็นมาของวันนี้ มาจากพระเจ้าพิมพิสารกราบทูลพระพุทธองค์ว่า นักบวชนอกพระพุทธศาสนามีการประชุมกันและแสดงธรรมกันทุกๆวันแปดค่ำและวันสิบห้าค่ำ แต่ว่าพุทธศาสนายังไม่มี พระพุทธองค์จึงทรงอนุญาตให้มีการประชุมพระสงฆ์ในวันแปดค่ำและวันสิบห้าค่ำ ให้พระภิกษุสงฆ์ประชุมสนทนาและแสดงธรรมเทศนาแก่ประชาชนในวันดังกล่าวค่ะ หลังจากนั้น พุทธศาสนิกชนจึงถือเอาวันแปดค่ำและสิบห้าค่ำ เป็นวันธรรมสวนะสืบต่อกันมา เป็นวันสำคัญที่พุทธศาสนิกชนมาประชุมเพื่อฟังพระธรรมเทศนาจากพระสงฆ์ ในประเทศไทยปรากฏหลักฐานว่า มีประเพณีวันธรรมสวนะหรือวันพระมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยค่ะ วันพระในปัจจุบัน คงเหลือธรรมเนียมปฏิบัติอยู่แต่เฉพาะประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาเถรวาท เช่นศรีลังกา พม่า ไทย ลาวและเขมร ซึ่งในอดีตประเทศเหล่านี้ถือวันพระเป็นวันหยุดราชการ โดยพุทธศาสนิกชนเถรวาทให้ความสำคัญของวันนี้ว่า เป็นวันสำคัญที่จะถือโอกาสไปวัด เพื่อทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์และฟังพระธรรมเทศนาค่ะ ความสำคัญของวันพระหรือวันธรรมสวนะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เกิดความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคณะสงฆ์ สอง การหมั่นทบทวนอย่างสม่ำเสมอทำให้พระธรรมคำสอนไม่คลาดเคลื่อนเลือนหาย และทำให้หมู่คณะจรรโลงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ สาม พุทธศาสนิกชนได้เข้าร่วมศาสนกิจให้ทาน รักษาศีลและเจริญภาวนาเพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาค่ะ ในวันพระนี้ พุทธศาสนิกชนนิยมรักษาอุโบสถศีล ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติสำหรับพัฒนาตนให้ยิ่งยิ่งขึ้น อุโบสถศีลประกอบด้วยองค์แปดดังนี้ หนึ่ง ปาณาติปาตาเวรมณี งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ สอง อทินนาทานาเวรมณี งดเว้นจากการลักทรัพย์ สาม อพรหมจริยาเวรมณี งดเว้นจากการประพฤติผิดพรหมจรรย์ สี่ มุสาวทาเวรมณี งดเว้นจากการพูดเท็จ ห้า สุราเมรยะมัชปมาทัฏฐานาเวรมณี งดเว้นจากการดื่มสุราเมรัยค่ะ หก วิกาลโภชนาเวรมณี งดเว้นจากการบริโภคอาหารยามวิกาล เจ็ด นัจคีตะวาทิตะ วิสูกทัสนะ มาลาคันทวิเลปนะ ธารณมันธนะ วิภูสนัฏฐานาเวรมณี งดเว้นจากการฟ้อนรำขับร้องและลูบไล้เครื่องหอมค่ะ ข้อ แปด อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี งดเว้นจากการนั่งและการนอนบนที่นอนสูงใหญ่ค่ะ อานิสงส์ของการรักษาอุโบสถศีล นอกจากขัดเกลากิเลสของตนแล้ว หนึ่ง ยังเป็นการลดช่องว่างระหว่างชนชั้น สอง ไม่มีการแข่งขันประดับประดาร่างกายให้เปลืองเงินทองเกินความจำเป็น อันเป็นการโอ้อวดความฟุ้งเฟ้อเข้าใส่กัน สาม เป็นการทำให้จิตใจสงบในเบื้องต้น แล้วเกิดความเมตตากรุณาแก่กัน สามารถเข้าถึงธรรมขั้นสูงต่อไปโดยง่ายค่ะ ดังนั้นในวันพระ พุทธศาสนิกชนควรฟังธรรมและปฏิบัติธรรม หรือไปวัดเพื่อทำบุญทำทานและรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา พึงละชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใส อันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาให้มากขึ้นเป็นพิเศษค่ะ